ตีความทางการเมืองกันก่อนค่ะการก้าวสู่สนามเลือกตั้งย่อมหมายถึงการเป็นนักการเมืองอย่างเต็มรูปแบบตามระบอบประชาธิปไตยค่ะและสนามเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ว่าที่แคนดิเดตนายกของเพื่อไทยถ้าหมายถึงอิงแพทองธารชินวัตรน่าจะปล่อยขาลอยสำหรับสนามเลือกตั้งค่ะแต่ถ้าหมายถึงเศรษฐาทวีสินก็เป็นไปได้ค่ะที่จะเป็นปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งส่วนสองลุงลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณตัดสินใจแล้วค่ะเป็นเบอร์หนึ่งปาร์ตี้ลิสต์พลังประชารัฐแน่นอนค่ะขณะที่ลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเหมือนจะตัดสินใจแล้วแต่ยังกักค่ะไม่ประกาศออกมาค่ะ เมื่อวันก่อนต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าลูกพรรครวมไทยสร้างชาติน่าจะโพสต์ในโอกาสวันคล้ายวันเกิดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่นแหละค่ะแต่ภาพประกอบการโพสต์กับมีข้อความเพิ่มเติมในภาพค่ะว่าลุงตู่ปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งรวมไทยสร้างชาติหลังถูกถามถึงข้อเท็จจริงก็เป็นเรื่องค่ะโพสต์ที่ว่านี้หายวับไปกับตาถูกลบทิ้งไปแล้วค่ะโดยนายวิทยาแก้วพลาไดชี้แจงว่าข้อมูลคลาดเคลื่อนแต่มีรายงานนะคะว่าพลเอกประยุทธ์อยู่ระหว่างการตัดสินใจหรืออาจจะตัดสินใจในวันศุกร์นี้ล่ะค่ะแต่เมื่อนักข่าวถามไปถึงการตัดสินใจของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณว่ายังไงบ้างไปดูภาพกันก่อนค่ะ
ท่านคะจะถามอีกทีหนึ่งค่ะ เรื่องของ การการที่ถ้าลงปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งนะคะจะเป็นถือว่าเป็นการทำให้ก้าวสู่การเมือง ที่จะรองรับการเป็นนายกรัฐมนตรีประชาธิปไตยเลยไหมคะ
ขออนุญาตนะครับ ลุงตู่จะลงคุณลุงจะลงได้ไหมครับ
อมยิ้มเหมือนอยากตอบแต่ไม่ยอมตอบนะคะทั้งที่จริงแล้วฟันธงไปแล้วค่ะลุงป้อมพลเอกประวิตรไม่ใช่แค่ว่าที่แคนดิเดตหนึ่งเดียวของพลังประชารัฐเท่านั้น
ถ้าลงปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งนะคะจะเป็นถือว่าเป็นการทำให้ก้าวสู่การเมือง ที่จะรองรับการเป็นนายกรัฐมนตรีประชาธิปไตยเลยไหมคะ
แต่เป็นเบอร์หนึ่งปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคด้วยเบอร์สองก็เลขาสันติพร้อมพัฒน์ค่ะเบอร์สามถึงร้อยชื่อนั้นเคาะกันภายในสัปดาห์หน้าค่ะรวมไทยสร้างชาติเกิดเหตุแล้วก็เช็คจากกรรมการบริหารพรรคทันทีค่ะนัดเคาะกันภายในสัปดาห์นี้ละค่ะและอาจจะเป็นไปได้ที่จะเปิดตัวในวันพรุ่งนี้ด้วยตามรายงานข่าว หนึ่งถึงห้า ก็คือพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคเอกนัฏพร้อมพันธ์วิทยาแก้วพระใดจุติไกรฤกษ์และชัชวาลคงอุดมค่ะถ้าลุงตู่พลเอกประยุทธ์ตัดสินใจก็แทรกเป็นเบอร์หนึ่งได้ทันทีต้องกางผลโพลประเมินการเมืองกันอีกครั้งก็เท่านั้นเองค่ะแต่เหตุผลของรวมไทยสร้างชาติบอกแล้วนะคะว่าอยากให้ลุงตู่ลงสมัครสส มีรายงานค่ะว่าด้วยคุยกันว่าอยากจะสร้างปรากฏการณ์ทางการเมืองด้วยความเป็นนักการเมืองในระบบรัฐสภาและการลงหรือไม่ลงสมัครสสยังเกี่ยวเนื่องกับแผนรองรับการเมืองในอนาคตคือสองปีจากนี้ไปหลังลุงตู่นั่งนายกครบวาระแปดปีนั่นแหละค่ะมีข้อสังเกตค่ะว่าทั้งกรณีของลุงตู่นั่งนายกครบวาระแล้วจะขยับไปเป็นรัฐมนตรีตรงไหนก็ได้มีสถานะอีกสถานะหนึ่งก็คือสส กรณีที่อำนาจลงมติเลือกนายกจะเป็นของสภาตามบทหลักแทนบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญแล้วลุงตู่เป็นนายกสองปีหลังของรัฐบาลในชุดใหม่นี้สอดรับกับกรณีที่การเมืองเอื้อให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นนายกก่อนนั่นก็เป็นอีกข้อสังเกตหนึ่งค่ะหรือจะหมายถึงกรณีรัฐสภาเดินหน้าแก้รัฐธรรมนูญเรื่องที่มานายกจากสสสำเร็จขึ้นมาอีกล่ะ สถานะสสก็เลยสำคัญอยู่ไม่น้อยค่ะขณะที่เพื่อไทยเวลานี้ยังไม่สรุปค่ะว่านายกในบัญชีของพรรคต้องลงสมัครสสด้วยหรือไม่ทั้งที่ก่อนหน้านี้เพื่อไทยนี่แหละค่ะที่ตั้งโจทย์เอาไว้ขึ้นมาเองว่าต้องแก้รัฐธรรมนูญเรื่องที่มานายกจากสสแต่รายงานข่าวบอกว่าเพื่อไทยยังไม่เคาะบัญชีรายชื่อนะคะเคาะแค่ว่ากลุ่มบุคคลที่อยู่ในรายชื่อสามกลุ่มตามโผนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างมีคุณสมบัติแบบไหนบ้างแล้วก็ตามโผยังไม่มีชื่ออิงแพทองธารชินวัตรหรือเศรษฐาทวีสินค่ะ ราชกิจจานุเบกษาประกาศวันเลือกตั้งทั่วไป สิบสี่ พฤษภาคมน่าจะออกภายในวันนี้หรือไม่ก็ไม่เกินวันศุกร์นี้ละค่ะจากนี้ก็เหลือเวลาอีก สิบ วันที่กกต.จะเปิดรับสมัครสสแล้วนะคะโดยเฉพาะสสบัญชีรายชื่ออย่างที่ว่านี้ละค่ะแล้วหลังจากนั้นก็ลุยกันเต็มสูบค่ะพรรคมีเบอร์ไปหาเสียงกันแล้วแต่ว่าช่วงนี้ยังบอกว่าต้องเป็นช่วงเวลาของการสร้างความแข็งแกร่งทางการเมืองกันอยู่ด้วยเพื่อไทยวันนี้จะเปิดตัวอีกสองสค่ะสองสนี้จะร่วมแลนสไลด์ในภาคกลางรวมไปถึงรวมไทยสร้างชาติจะเปิดตัวทีมเศรษฐกิจขึ้นมาซะงั้นค่ะขณะที่พลังประชารัฐเปิดตัวคีแมนคุมอีสานเป็นบุคคลสำคัญไม่น้อยค่ะแต่แน่นอนค่ะว่าความสัมพันธ์นั้นต้องแนบแน่นแน่ค่ะลุงป้อมพลเอกประวิตรถึงได้ดึงพลเอกธรรมรักษ์อิสรางกูลณอยุธยาอดีตนายทหารคุมงานการข่าวด้านการเมืองแล้วก็เคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมมาด้วยในรัฐบาลไทยรักไทยเข้ามาร่วมงานกับพลังประชารัฐฝากเป็นแม่ทัพคุมเลือกตั้งในอีสานเอาไว้ค่ะ ส่วนลุงตู่พลเอกประยุทธ์จากที่เคยบอกว่าไม่มีเหตุจำเป็นต้องเปิดตัวทีมเศรษฐกิจถึงเวลานี้ก็น่าจะเห็นความสำคัญขึ้นมาแล้วล่ะค่ะรวมไทยสร้างชาติเตรียมเปิดตัวสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาและหม่อมหลวงชโยธิตกฤษดากรโดยทั้งสองคนเป็นคณะทำงานด้านเศรษฐกิจจากรัฐบาลพลังประชารัฐนี่แหละค่ะอีกไฮไลท์หนึ่งก็คือเพื่อไทยจะเปิดตัวสมศักดิ์เทพสุทินกับสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจแล้วล่ะค่ะหลังใช้เวลาประเมินสถานการณ์การเมืองจนถึงวินาทีสุดท้ายวันนี้ตามข่าวบอกว่าย้ายพรรคข้ามขั้วมาร่วมแลนสไลด์ในพื้นที่ภาคกลางให้พรรคด้วยมั่นใจว่าเพื่อไทยจะได้เป็นรัฐบาลค่ะ แต่เอาให้ดีค่ะสองลุงที่แยกกันประกาศจัดตั้งรัฐบาลในแบบเกมลับลวงพรางหรือเปล่า แต่ก็เชื่อได้ค่ะว่าเพื่อไทยเองก็กำลังอ่านเกมนี้อยู่เนืองๆไม่งั้นไม่ปรับเป้าหมายแลนด์สไลด์จาก สองร้อยห้าสิบ เป็น สามร้อยสิบ เสียงค่ะ แต่ว่าทำไมก็เป็นข้อสังเกตอยู่เหมือนกันทำไมปรับแล้วถึงไม่ปรับให้เป็น สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีกันเองไปเลย โดยไม่ต้องพึ่งพาสวแต่ว่าวันนี้เราจะไปคุยกับเพื่อไทยแล้วมีคำตอบมาให้ค่ะพรุ่งนี้ติดตามกันนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ